นิยายเรื่องวันสิ้นโลกตอนที่เจ็ดสิบเอ็ด เหี้ยมโหดพิการ บัดซบ เมื่อเห็นฮวางซางไม่ได้สนใจใยดีต่อความเป็นความตายของพวกตัวประกอบเหล่านั้นและยังคงไล่ตามตัวเองมาอย่างต่อเนื่อง ใบหน้าของชายหัวล้านก็แปรเปลี่ยนปั้นยากไปในทันที ความเร็วของเจ้านี่เร็วมากจริงๆ ขืนเป็นแบบนี้ต่อไปไม่นานจะต้องถูกเขาไล่ตามมาทันอย่างแน่นอน ข้าจะปล่อยให้แกตามฆ่าข้าได้ยังไง เมื่อคิดได้เช่นนี้สีหน้าของชายหัวล้านก็แปรเปลี่ยนเป็นโหดร้ายมากยิ่งขึ้น จากนั้นพริบตาเดียวเขาก็เลี้ยวตรงไปหัวมุมถนนแห่งหนึ่งแล้วเอาระเบิดมือสองลูกสุดท้ายที่อยู่บนเอวขึ้นมาจากนั้นก็ดึงสลักออกแล้วทิ้งลงไปยังหัวมุมถนนนั้นทันที เมื่อทำทุกอย่างเสร็จสิ้นเขาก็วิ่งออกไปจากเขตที่ทิ้งระเบิดอย่างรวดเร็วพร้อมกับใช้ปืนยาวเล็งเป้าไปที่หัวมุมถนนนั้น ในเมื่อยังไงก็สลัดไม่หลุดแล้วงั้นคว้าโอกาสนี้ตอนที่เงาของเจ้านี่โผล่มาดีกว่า ไม่แน่ว่าอาจจะสามารถจัดการเจ้านี่ได้ เขาคงจะไม่สามารถต้านทานแรงระเบิดมือทั้งสองลูกนี้ได้หรอกมั้ง ถึงแม้ว่าชายหัวล้านคนนี้จะดูเหมือนหยาบคายมากก็ตาม แต่ในความเป็นจริงแล้วนั้นกลับเจ้าเล่ห์ยิ่งกว่า ไม่เพียงแต่จะลอบทำร้ายฮวางซางและพรรคพวกหลายต่อหลายครั้งแล้วเท่านั้น อีกทั้งครั้งนี้ยังฉวยโอกาสต่อกรกับความเร็วของฮวางซางอีกด้วย หลังจากนั้นไม่กี่วินาที พริบตาเดียวที่ฮวางซางเลี้ยวเข้ามาตรงมุมถนนแห่งนั้น ระเบิดมือทั้งสองลูกก็เกิดระเบิดขึ้น เปลวไฟลุกไหม้ขึ้นอย่างรุนแรงเศษกระสุนนับไม่ถ้วนกลายเป็นคลื่นโจมตีอันน่ากลัวขึ้นกวาดทุกสรรพสิ่งออกไปทั่วสารทิศอย่างรวดเร็วสุดท้ายก็กลืนกินร่างของฮวางซางจนหมดสิ้น ยังไม่ตายอีกเหรอ ถึงแม้ว่าร่างกายของฮวางซางจะถูกเปลวไฟกลืนกินไปแล้วจนกระทั่งชายหัวล้านคนนั้นมองไม่เห็นแม้แต่เงาของเขา แต่ในเวลานี้ในใจของเขากลับเต็มไปด้วยความดีใจอย่างยิ่ง ระยะห่างที่ใกล้ขนาดนี้จะต้องได้รับบาดเจ็บแสนสาหัสจากระเบิดมือทั้งสองลูกนี้อย่างแน่นอน เว้นแต่ว่าเจ้านี่มีการป้องกันที่แข็งแกร่งเหมือนกับไทแรนเท่านั้น ไม่อย่างนั้นก็จะต้องตายอย่างไม่ต้องสงสัยแน่นอน แต่ทว่ายังไม่ทันรอให้ใบหน้าของชายหัวล้านนั้นได้แสดงออกถึงความยินดีปรีดาอย่างเต็มที่แต่อย่างใด โลหะสีแดงที่มีรูปร่างบิดเบี้ยวชนิดหนึ่งก็ได้พุ่งออกมาจากเปลวไฟที่ยังไม่สูญสลายไปนั้นรวมทั้งยังพุ่งเข้ามาทุบชายหัวล้านคนนั้นอย่างรวดเร็ว อ้าบัดซบ แต่การตอบสนองของชายหัวล้านนั้นเร็วมากจนได้กลิ้งหลบหลีกไปอย่างรวดเร็ว วินาทีต่อจากนั้น โลหะบิดเบี้ยวนั้นก็ได้ทุบลงไปบนพื้นด้านหลังของชายหัวล้านคนนั้นอย่างโหดเหี้ยมจนทำให้พื้นบริเวณนั้นแตกกระจายท่ามกลางเสียงระเบิดที่ดังขึ้นอย่างรุนแรง นี่มัน บานประตูรถ ในขณะที่มองไปทางประตูรถที่บิดเบี้ยวอย่างเสียไม่ได้ ชายหัวล้านคนนั้นก็อึ้งงันไป เจ้าสิ่งนี้มาจากไหนกัน ในตอนนั้นเองเปลวไฟสีฟ้าอ่อนๆก็ปรากฏขึ้นท่ามกลางเปลวไฟสีแดงที่ร้อนระอุซึ่งเกิดขึ้นจากการระเบิดขึ้นอย่างฉับพลัน จากนั้นควางซางที่มีเปลวไฟสีฟ้านั้นป้องกันร่างกายของตัวเองไว้อยู่ก็ค่อยๆก้าวออกมาจากกองระเบิดทีละก้าวทีละก้าว เฮ้ยังมีลูกเล่นอะไรอีกรีบๆเอาออกมาเถอะ ในขณะที่มองไปทางชายหัวล้านที่มีใบหน้าเต็มไปด้วยความตกใจ ดวงตาของควางซางก็ฉายแววสังหารอย่างรุนแรงออกมาทันที หลังจากที่วันสิ้นโลกมาถึงเขาต้องพบเจอกับเรื่องที่เกินความคาดหมายมากมาย บวกกับเรื่องที่หลังจากชายหัวล้านหายตัวไปตรงมุมถนนด้วย ในใจของเขาก็ปรากฏความรู้สึกถึงภัยอันตรายบางอย่างขึ้นมาอย่างชัดเจน ดังนั้นเพื่อรับรองความปลอดภัยเขาจึงได้เก็บประตูรถที่ร่วงหล่นอยู่ในซอยเนื่องจากอุบัติเหตุรถชนกันขึ้นมาจากนั้นก็ทำเป็นโล่ป้องกันด้านหน้าของตัวเองเตรียมพร้อมเอาไว้ ถึงอย่างไรมันก็ไม่ใช่เกมที่หลังจากตายแล้วก็โหลดมันขึ้นมาใหม่อีกครั้งได้ มันเกี่ยวข้องกับชีวิต ไม่สามารถชะล่าใจได้แม้แต่เพียงนิดเดียว เนื่องจากมีการระมัดระวังเช่นนี้อยู่ควางซางจึงสามารถใช้ประตูรถชิ้นนั้นขัดขวางการโจมตีไว้ได้ หลังจากนั้นก็แผ่พลังจิตวิญญาณออกมาอย่างเต็มกำลังเพื่อเพิ่มระดับความแข็งแกร่งให้กับพลังจีวรจนถึงขีดสูงสุด จึงจะสามารถกันแรงโจมตีอันน่ากลัวของระเบิดมือทั้งสองลูกนี้ได้ และในเวลาเดียวกันก็จุดเปลวไฟแห่งความโกรธแค้นและความกระหายในการสังหารอย่างรุนแรงของเขาต่อชายหัวล้านที่ทั้งเลวทรามและโหดเหี้ยมคนนี้ จะไม่มีวันปล่อยเจ้านี่ไปเด็ดขาด ตายซะเถอะ เมื่อเห็นฮวางซางเดินออกมาจากการระเบิดที่รุนแรงโดยไม่บุบสลายแต่อย่างใด รูม่านตาของชายหัวล้านได้หดลงอย่างรวดเร็ว หลังจากนั้นก็ชักปืนยาวนั้นออกมาแล้วกราดยิงใส่ฮวางซางอย่างบ้าคลั่ง แต่ทว่าพลังความแข็งแกร่งของฮวางซางในตอนนี้ ปืนยาวที่ใช้หัวกระสุนทั่วไปไม่สามารถคุกคามถึงตัวเขาได้ ดังนั้นเขาจึงไม่หลบหลีกแต่อย่างใด กลับวิ่งฝ่าหากระสุนตรงเข้าไปหาชายหัวล้านคนนั้นโดยตรง บัดซบ การยิงโจมตีของปืนยาวนั้นไร้ผล ชายหัวล้านทำได้เพียงคิดหาวิธีการอื่น วินาทีต่อจากนั้น เขาก็กวัดแกว่งมือขวานั้นขึ้นมา แล้วโยนปืนยาวนั้นออกไป ทำเป็นอาวุธลับทุบไปที่ตัวของควางซาง นั่นเป็นเวลาเดียวกับที่กล้ามเนื้อของเขาได้ปูดโปนขึ้นมาไปทั่วทั้งตัว ราวกับเติมแก๊สยังไงอย่างนั้น แม้กระทั่งขนสีดำของเขาก็เริ่มยาวออกมา เล็บมือทั้งสองข้างก็เริ่มแปรเปลี่ยนเป็นแหลมคมและแข็งแรงขึ้น เมื่อมองไปแล้ว ชายหัวล้านคนนี้ดูคล้ายกับหมียักษ์ในตำนาน มันทั้งน่ากลัวและโหดร้ายมาก เมื่อเห็นการเปลี่ยนแปลงของชายหัวล้านคนนี้ ดวงตาของฮวางซางก็ฉายแววประหลาดใจขึ้นมาทันใด แต่ต่อให้ต้องปะทะกันซึ่งหน้า ขนาดไทแรนเขายังไม่กลัวเลย แล้วทำไมเขาจะต้องกลัวเจ้าหมีครึ่งๆกลางๆแบบนี้ด้วย ดังนั้น วินาทีต่อจากนั้น ฮวางซางก็หัวเราะด้วยน้ำเสียงเย็นชาออกมา จากนั้นก็กวัดแกว่งหมัดขึ้นมา แล้วชกใส่เจ้านั่นอย่างไม่หลบเลี่ยงแต่อย่างใดทันที เสียงกรอบดังกังวานขึ้นมาทันใด ปืนยาวที่ขว้างไปยังควางซาง ถูกควางซางชกด้วยหมัดจนแตกกระจาย กลายเป็นเศษชิ้นเล็กชิ้นน้อยที่กระจัดกระจายออกไปทั่วทุกทิศทุกทาง สาม สอง หนึ่ง กลายเป็นเศษชิ้นเล็กชิ้นน้อยที่กระจัดกระจายออกไปทั่วทุกทิศทาง แต่ในเวลาเดียวกัน ชายหัวล้านคนนั้นกลับกวัดแกว่งกรงเล็บที่ทั้งแหลมคมและทั้งมีขนาดใหญ่เสมือนอุ้งเท้าหมีนั้นขึ้นมา แล้วตะปบฉีกไปที่ตัวของควางซางอย่างโหดเหี้ยม อ้าไปตายซะ ในขณะที่มองไปทางควางซางที่ถูกกรงเล็บหมีของตัวเองโจมตีเข้าโดยตรง ชายหัวล้านคนนั้นก็อดที่จะแสยะยิ้มออกมาไม่ได้ พลังเหนือมนุษย์ของเขากำลังอยู่ในขั้นตอนการเปลี่ยนแปลง ภายใต้สถานการณ์ปกติ เขาจะมีพลังที่เหนือกว่าคนทั่วไป สองถึงสาม เท่า แต่ในกรณีที่เข้าสู่สภาวะมนุษย์หมี ถึงแม้ว่าจะสิ้นเปลืองพลังเหนือมนุษย์ และพละกำลังจนลดลงอย่างรวดเร็วก็ตาม แต่การป้องกันและพละกำลังอื่นๆ กลับยังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง กรงเล็บหมีขนาดใหญ่ที่แหลมคมเหล่านี้ ที่มีพละกำลังตะปบทำให้เกิดการฉีกขาดและแตกหักราวกับโลหะ จนน่ากลัวอย่างถึงขีดสุด ด้วยความมั่นใจเช่นนี้ ชายหัวล้านคนนี้จึงเหมือนกับเห็นภาพที่ฮวางซาง ถูกเขาฉีกขาดปรากฏขึ้นมาเบื้องหน้าของเขายังไงอย่างนั้น แต่ทว่าความจริงกลับโหดร้ายยิ่ง วินาทีต่อจากนั้น ชายหัวล้านคนนี้ก็สัมผัสได้ถึงกรงเล็บที่แข็งแรงของตัวเองได้ถูกบางสิ่งที่เหมือนกับโลกแห่งแข็งชนิดหนึ่งโจมตีใส่ เขาถูกควางซางใช้ฝ่ามือปะทะลงไปที่ฝ่ามือของเขาอย่างคาดไม่ถึง หลังจากใช้พลังทั้งหมดขัดขวางกรงเล็บนั้น ควางซางกลับไม่ได้ขยับตัวแต่อย่างใด ราวกับภูเขาใหญ่ที่ไม่สั่นคลอนยังไงอย่างนั้น นี่นี่เป็นไปได้ยังไง เมื่อสัมผัสรับรู้ได้ถึงพลังอันน่ากลัวที่แผ่ขยายออกมาจากฝ่ามือของควางซาง ใบหน้าของชายหัวล้านก็ได้แสดงสีหน้าแห่งความหวาดกลัวอย่างรุนแรงขึ้นมาทันที มันไม่ใช่ภาพที่เขาคิดไว้จริงๆ ผู้ชายที่ดูเหมือนร่างกายอ่อนแอคนนี้ ทำไมถึงได้มีพลังที่น่ากลัวเช่นนี้ มีฝีมือแค่นี้ใช่ไหม ในขณะที่มองไปยังท่าทางที่ตกใจของชายหัวล้านคนนั้น ในหัวสมองของฮวางซางกลับปรากฏภาพจางเฟิ่งและเด็กๆล้มลงไปกองกับเลือดภาพนั้นขึ้นมา จากนั้นดวงตาของเขาก็แปรเปลี่ยนเป็นเย็นชาและโหดร้ายขึ้นมาทันใด ต่อไปตาฉันบ้างแล้วนะ เมื่อสิ้นเสียง ควางซางก็กำหมัดมือขวาขึ้นมา จากนั้นก็กำไปบนหมัดขวาของชายหัวล้านคนนั้นแล้วออกแรงบีบลงไปอย่างรวดเร็ว พริบตาเดียวชายหัวล้านคนนั้นก็สัมผัสได้ถึงพลังมหาศาลที่ไม่อาจต้านทานได้กดใส่เขาอย่างรวดเร็ว ซึ่งเป็นเวลาเดียวกับกรงเล็บขวาของเขาก็ได้เปลี่ยนรูปร่างไปอย่างรวดเร็ว ภายใต้แรงกดอันรุนแรงของควางซางจนกระทั่งกรงเล็บขวาของเขาได้ถูกควางซางกดจนหักออกจากกันอย่างฉับพลัน กระดูกสีขาวๆฉีกขาดออกจากข้อมือของเขา เลือดสดๆจำนวนมากได้พุ่งทะลักออกมาจากหลอดเลือดที่ขาดสะบั้นนั้นทันที เมื่อข้อมือของเขาถูกควางซางบีบจนหักสะบั้น ความเจ็บปวดอย่างรุนแรงก็ทำให้ชายหัวล้านคนนั้นกรีดร้องออกมาอย่างน่าเวทนา จากนั้นก็พยายามโจมตีเข้าใส่ฮวางซางทันที แต่ปัญหาก็คือ การดิ้นรนใกล้ตายแบบนี้ไม่ได้มีความหมายอะไรกับควางซางเลยสักนิดเดียว ในขณะที่ชายหัวล้านคนนั้นกวัดแกว่งกรงเล็บข้างซ้ายขึ้นมา มือขวาของควางซางก็ยื่นออกไปอย่างรวดเร็วราวกับสายฟ้า จากนั้นก็โจมตีใส่ชายหัวล้านอีกครั้ง ยา เมื่อกรงเล็บซ้ายถูกควางซางขัดขวางไว้ ใบหน้าของชายหัวล้านก็ปรากฏความหวาดกลัวออกมาทันใด ก่อนจะตะโกนกรีดร้องออกมา แต่ควางซางจะยอมฟังเขาอย่างนั้นหรอ วินาทีต่อจากนั้น เสียงแตกหักของกระดูกก็ดังขึ้นมาอย่างชัดเจนอีกครั้ง กรงเล็บซ้ายของชายหัวล้านได้ถูกควางซางหักนิ้วจนขาดสะบั้นเช่นเดียวกัน เลือดสดๆจำนวนมากได้พุ่งออกมาจากกระดูกที่หักท่อนนั้นก่อนพุ่งสาดกระเซ็นเต็มพื้น แต่เรื่องไม่ได้จบลงเพียงเท่านี้แต่อย่างใด เมื่อกรงเล็บซ้ายของชายคนนั้นหักลงไปแล้ว ควางซางก็ใช้เท้าข้างหนึ่งเตะไปบนขาข้างขวาของชายหัวล้านข้างนั้นอย่างโหดเหี้ยม เมื่อกรงเล็บข้างซ้ายของชายคนนั้นหักลงไปแล้ว ควางซางก็ใช้เท้าข้างหนึ่งเตะไปบนขาข้างขวาของชายหัวล้านข้างนั้นอย่างโหดเหี้ยม เสียงดังกึกก้องขึ้นมาอีกครั้ง กระดูกเล็กๆบนขาขวาของชายหัวล้านผู้นั้นก็ได้ถูกควางซางเตะจนหักสะบั้นเช่นเดียวกัน กระดูกเสียบทะลุเนื้อหนังออกมาจนปรากฏขึ้นมาให้เห็น ในตอนนั้นเองพูดได้ว่าชายหัวล้านคนนี้ถูกทำร้ายจนจบสิ้นแล้ว แม่งเอ้ย ข้าจะฆ่าแก ต่อให้กลายเป็นผีก็จะเป็นผีมาตามล้างแค้นพวกแกทุกคน ดังนั้นในเวลานี้ชายหัวล้านคนนี้ถึงได้ด่าสาเสียเทเสียไปพลางทั้งดิ้นพล่านออกมาอย่างบ้าคลั่งไปพลาง แต่ทว่าเมื่อเผชิญหน้ากับคำสาปแช่งคำด่าทอและดิ้นพล่านของชายหัวล้าน ขวางซางกลับดูเหมือนไม่ได้รู้สึกสะทกสะท้านแต่อย่างใด กลับมองไปทางชายหัวล้านคนนี้ด้วยสายตาเย็นชา จากนั้นก็ยกขาข้างหนึ่งขึ้นมาแล้วเตะไปที่ขาซ้ายที่เหลืออยู่ของชายหัวล้านคนนี้อย่างแรง จากนั้นความเจ็บปวดที่แผ่ซ่านออกมาก็ทำให้คำด่าทอของชายหัวล้านคนนี้แปรเปลี่ยนเป็นเสียงกรีดร้องอย่างน่าเวทนา บอกมาว่าแกเป็นใครกันแน่ ทำไมถึงได้ลอบทำร้ายพวกเราซ้ำแล้วซ้ำเล่าอย่างนี้ หลังจากที่หักแขนหักขาชายหัวล้านคนนั้นแล้ว ควางซางก็ทิ้งเจ้าหมอนี่ที่เละราวกับจมโคลนมาลงไปบนพื้น หลังจากนั้นก็เดินมาด้านหน้าเขาแล้วถามขึ้นด้วยน้ำเสียงเย็นชาว่า ดูเหมือนว่าก่อนหน้านี้เราไม่เคยมีความแค้นต่อกันมาก่อนนะ <laughs> ข้าคือพ่อของแกไง ลูกชายที่เชื่อฟัง ยังไม่คุกเข่ากราบพ่อคนนี้อีกเหรอ ความหวาดกลัวความตาย ความเจ็บปวดที่แสนทรมานทำให้ชายหัวล้านคนนี้บ้าคลั่งมากขึ้นไปอีก เขาไม่เพียงแต่ไม่ตอบคำถามของควางซางแล้วเท่านั้น อีกทั้งยังด่าทออย่างบ้าคลั่งมากขึ้นเรื่อยๆอีกด้วย ดูเหมือนว่าต้องการนำความกลัวตายและความเจ็บปวดครั้งสุดท้ายของตัวเองระบายออกมา แกคงคิดว่าแกไม่มีอะไรให้เสีย หลังจากที่ฉันหักแขนหักขาแกไปแล้ว ยังจะปากแข็งแบบนี้ต่อไปอย่างนั้นเหรอ ในขณะที่มองไปทางชายหัวล้านเหมือนหมาบ้าคนนั้น ควางซางก็ส่ายหน้า จากนั้นก็เดินไปข้างหน้าก้าวหนึ่ง แล้วใช้ขาขวาเหยียบไปบนของส่วนตัวที่อยู่ระหว่างขาทั้งสองข้างนั้น ก่อนออกแรงเบาๆ แต่ดูเหมือนแกจะลืมไปแล้วว่าแกยังมีอีกสิ่งหนึ่ง อย่า สำหรับผู้ชาย เมื่อจุดยุทธศาสตร์ด้านล่างถูกคนเหยียบย่ำ จะสิ้นไร้ศักดิ์ศรีจนไม่สามารถยืนหยัดขึ้นมาได้ ดังนั้น ใบหน้าของชายคนนั้นก็แปรเปลี่ยนเป็นซีดเผือด ก่อนรีบพยักหน้าแล้วกรีดร้องออกมา เป็นที่ศักดิ์ศรีลูกผู้ชาย ถ้าต้องสูญเสียมันไปแบบนี้ ข้าจะยังเป็นลูกผู้ชายชาตรีได้ยังไง แกยังคิดว่าเรากำลังถ่ายละครกันอยู่อย่างนั้นเหรอ หรือยังคิดว่าเป็นชายชาตรีอีกอย่างนั้นเหรอ ควางซางส่ายหน้า จากนั้นก็พูดขึ้นด้วยน้ำเสียงเรียบๆว่า บอกเรื่องที่ฉันอยากรู้มา ฉันจะให้นายเป็นชายชาตรีต่อไปก็ได้ ไม่งั้นแล้วก็ ฉันลืมบอกบางอย่างกับแกไป ฉันเป็นหมอนิติเวช ดังนั้นฉันมีวิธีหลายอย่างที่จะทำให้นายเปิดปากได้ ไม่เชื่อก็ลองดู เมื่อได้ยินคำพูดของควางซาง ชายหัวล้านคนนั้นคิดจะด่าต่อ แต่เมื่อเขาเห็นท่าทางเย็นชาของควางซาง และสายตาที่ดูเย็นชาไร้ความรู้สึกเหมือนกับมองดูซากศพ สุดท้ายเขากลับกลืนน้ำลายอึกใหญ่ แล้วกัดฟันกรอด ก่อนจะบอกเล่าที่มาที่ไปของตัวเองออกมา